วันนี้เป็นแหมวันที่แอ่วดอยเจ้า สวัสดีเจ้า ข้าเจ้าม่วนแต้อยู่บนอุทยานแห่งชาติจางเจียงเจี้ยนตังหลังนั้นนะเจ้า หรือที่ฮู้จักกันว่าเขาอวตาร คนจีนเปิ้นฮ้องว่าเขาเทียนจือซาน สูงปันสองร้อยห้าสิบเมตรเหนือระดับน้ำทะเล ถือเป็นอุทยานแห่งแรกของจีนได้รับการแต่งตั้งเมื่อคศหนึ่งเก้าแปดสอง ได้รับเป็นมรดกทางธรรมชาติเมื่อปีคศหนึ่งเก้าเก้าสอง มีพื้นที่กว่า สามร้อยหกสิบเก้า ตารางเมตร ที่หันนี้เปิ้นฮ้องว่ายอดเขาอาลีฮูยา เป็นภูเขาลอยฟ้าโด่งดังใจเป็นฉากถ่ายภาพยนตร์เรื่องอวตาร เตียวมาแหมบะไก่ตะใดนะเจ้าข้ามสะพานมาน้อยหนึ่ง ก็จะหันแนวเขาโค้งเป็นสะพานหิน ที่มีต้นไม้นักๆและสีแดงๆที่นักท่องเที่ยวเตียวกันนั่นเปิ้นฮ้องว่าสะพานหนึ่งในใต้ล่า คนจีนฮ้องสะพานเทียนเสียตี้อื้อเฉียว แวะเล่นกวางตัวแม่เห็นน้อยนะเจ้าเนี่ยไต่มาเนี่ย <laughs> เตียวมาหันหันกาเปิ้นเอาหน่วยเหมือนมะห้อยหรือมะละขี้นกแต่แก่นใหญ่กว่ามาขายนะเจ้า เปิ้นขายแก่นละซาวหยวนก็ร้อยบาทนะเจ้า ข้าเจ้าม่วนแต่ถามไกด์ไกด์บอกว่าชื่อผลไม้หูซันเกอร์ ถามเปิ้นแล้วเปิ้นว่ารสชาติมันส้มๆอีแบบต้องใส่เกลือหน่อยอะเจ้าถึงจะลำถ้าจะเหมือนกระทกโลกนี่เนาะ จะกินนี่เอามีดปาดหัวมันเอาหลอดจิ้มจิ้มใส่เกลือให้หน่อยกลนกลนกลนน้ำมันนัก ส้มส้มหวานหวานหูซันเกอร์นี่ข้าเจ้าขอฮ้องกระทกโลกจีนนะเจ้า